สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาเฮ็ดปลาทูเค็มไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาล้างปลาทูเค็มแล้วบ่เฮาก็มาเอาเหงือกออกจ้ะเนี่ย เหงือกดันอันนี้ออก กดหม้องนี้เขาจักหน่อยหม้องไอ้ หน้าอกเขาเนี่ยจ้ะเฮาก็สิดันขี้ปลาทูออก แล้วเขาก็สิออกมาจากออกมาจั่งซี้จ้ะออกมาจากพวงจั่งซี้ล่ะ เปิดน้ำล้าง เปิดน้ำล้างจักหน่อย จกออกค่ะท้องมันเนี่ย มองไอ้ เนียบมองปากมองแก้มมองหยังเนี่ยค่ะที่มันลื่นๆเนี่ย ล้างออก อ่าเฮ็ดตัวที่สองแต่ว่านางล้างไว้ก่อนแล้วล่ะ อันนี้นางแค่ว่าเฮ็ดให้เบิ่งว่า ยามเอาอันเหงือกออกจั่งใดเนี่ยจ้ะ แล้วก็ค่อยๆดึง ดึงออกกรึบ จึบ แล้วก็ล้างออก ท้องเขาเนี่ยจ้ะ จ้ะ ล้างน้ำไอ้ปากนี่ล่ะเนี่ย น้ำเหงือกน้ำหยังเนี่ยจ้ะมึนๆเนี่ยมู่มึนๆเนี่ยจ้ะ ตาเติมมื้อเนี่ยมู่มึนๆจ้ะ ถูออก บัดนี้เราล้างน้ำแล้วบัดนี้เราก็สิมาล้างไอ้ ไอ้แป้งมันจ้ะอันนี้ที่นางเฮ็ดไว้ บัดนี้นางสิ ล้างแป้งมันแป้งมันสำปะหลังบ้านเรานี่แหละจ้ะ มาคลุกเข้า แนวล้างเนาะกะนี่แหละจ้ะเอาอันแป้งใส่ปากใส่ ตาใส่หยังเขาแล้วก็ถู หม้องลื่นๆค่ะถูบ่โตนี่แหละ โหลูบออกเนี่ยหมูหางหมูเหิงหมูจั่งซี้ค่ะลูบออก ลูบไปลูบไปบัดนี้ก็อัน ท้องเลยจะสำคัญท้องเพิ่นท้องไอ้ปลาทูเนี่ยเอาแป้งมันเขาใส่จักหน่อย ใส่ลงไปแล้วค่ะแล้วก็ ถูตามนี่ ไอ้ ปากเพิ่นอีอันปากมันอีหยังมันนี่ท้องมันนี่จ้ะจกออกล้างซื่อจ้ะ ล้างไปก็เปิดน้ำล้างถูออกจนเรามั่นใจว่า สะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะบัดนี้ก็ล้างแบบจั่งซี้ล่ะจ้ะล้างต่อไปจนพู้นล่ะเราสิเฮ็ดจักโตก็ล้างจน หยอกหยอกหยอกเทออกจั่งซี้ล่ะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวนางสิล้างให้อันนางสิล้างต่ออันนี้ก็ล้างให้เบิ่งแค่นี้นะจ้ะโอเคจ้าบัดนี้ปลาทูของนางก็ล้างเรียบร้อยแล้วล้างให้เรามั่นใจว่ามันให้สะอาดเด้อจ้ะ บัดนี้ก็เชือดแหน่ บัดนี้นางก็สิมาใส่เกลือแล้วจ้ะนางก็เออเปิดปากเขาออกเทใส่ลงไป มองท้องเนี่ยค่ะยัดเอาเกลือลงไปผู้ใดมักชูรสก็ใส่ชูรสลงไปเลยได้อจ้ะ เนี่ยมองจะเอ้ยมองแก้มมองหยังนี่จะเอาเกลือทาไปจ้ะเนี่ย ทาไปท้องก็เอาเกลือทาอัน ถูแง่เข้าไปจังซี่ล่ะจ้ะ บัดนี้ข้างนอกก็ใส่ โรยเกลือไปจ้ะ โรยเกลือไปเป็นเท่ากับว่า มองตาเขานี่ตาปลาทูนี่ก็บีบบีบ นวดนวดเพื่อว่าให้เกลือเขานะจ๊ะ เขาก็มาวางใส่กล่องสลับหัวสลับหางไปบัดนี้ ของนางนี่นางบ่เฮ็ดเค็มหลาย นางสิเอาไว้แค่คืนเดียวตอนนี้นางเฮ็ดยามเช้าแม่นบ่จ้ะนางไปใส่ตู้เย็นไว้บาดนี้อั่นพอตอนนางสินอน นางก็สิมากลับกลับข้างเอาข้างล่างขึ้นข้างบนเอาข้างบนลงข้างล่างกลับกลับเอ่อพลิกพลิกพลิกเขานะจ๊ะพลิกเขาอยู่ข้างล่างก็พลิกเขาหงายขึ้นจังซี่นะ ไอ้หนึ่งคืนจ้ะของนางนี่หนึ่งคืนสิแซ่บพอดีเลยเค็มแบบเอ่อปลาแรมปลาแรมเค็มๆมันๆนะจ้ะ แล้วก็สิหอมด้วยจ้ะหอมหอมไอ้หอมแบบว่าจังไดล่ะมันของสดเนาะ ของสดนะหอมลองเบิ่งนะจ้ะมื้อเดียวคืนเดียวได้กินแล้ว นี่จ้ะ เฮาไปใส่ตู้เย็นไว้ อ่านี่ล่ะ มื้อหนึ่งก็ยี่สิบสี่นางก็อั่นไอ้ข้างละสิบสอง สิบสองชั่วโมงกลับ บัดนี้พอกลับแล้วมื้อเช้าเฮาก็เอาไปอัน ผึ่งแดดผึ่งแดดพอหมาดๆพอหยังเฮาก็มาเก็บใส่ถุงจ้ะเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งตอนนั้น เฮาแล้วแล้วก็สิเฮ็ดสู่กินเนาะจ้ะเนาะอ่าพี่น้องมื้อนี้ปลาทูเค็มของเฮาที่เฮ็ดไว้ก็ได้ที่แล้วบัดนี้นางสิมา ผัดเอ่อเครื่องราด ปลาทูเค็มจ้ะ ปลาทูเค็มที่นางเฮ็ดไว้หนึ่งคืนนะจ้ะ ใส่หอมลงไปผัด เพราะว่าคันผู้ใดมักเค็มก็เอา ไว้หลายมื้อสามคืนแต่ว่านางบ่มักเค็มจ้ะนางเอาไว้เอ่อ คืนเดียว ผัดหอมจ้ะใส่พริกลงไปผัดน้ำ ปลาทูนางทอดไปแล้วเด้อจ้ะนางทอด เอ่อข้างละ ประมาณสามนาทีจ้ะ ให้เบิ่งปลาทูนางทอดไปแล้ว ปลาทูเค็ม แล้วก็ใส่บักเขือเทศลงไปจ้ะบักเขือเทศหน่วยหนึ่ง หอมขาวหัวหนึ่ง ใส่รสดีจ้า ใส่รสดีประมาณช้อนชาหนึ่งจ้ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อนจักหน่อยจ้ะ บัดนี้ก็สิ ปิดแก๊สเลยจ้า บีบบักนาวลงไปจ้าบัดนี้ เพราะว่าหยังจ้าใส่บักนาวบัดนี้มันก็สิอันเป็น เค็มเปรี้ยวแม่นบ่จ้า เราก็สิตักราดปลาทูเลย ใส่หม้องหัวมัน บัดนี้ นางก็สิใส่อัน ใบบักกูดที่ทอดไว้แล้ว อันนี้สำหรับเอ่อผู้ใดมักเผ็ดเด้อจ้ะ มักเผ็ดก็นางก็ใส่อัน บักพริกทอดลงไปเฮาก็สิกินกับข้าวอย่างแซ่บเลยจ้ามันก็สิเป็นแบบ เค็มนิดหน่อยเปรี้ยวนิดหน่อยแม่นบ่จ้าแล้วก็สิมันเพราะว่าปลาทูเฮ็ดไว้มื้อเดียวมันสิบ่เค็มจ้ามันสิเค็มนิดหน่อยแล้วก็มัน มักเผ็ดก็หักบักพริก แห้งใส่ปากไปเลย จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า